ผม303เมื่อครั้งที่แล้วผมหลบหนีพวกชาวบ้านที่ไล่ล่าเราโดยไม่รู้สาเหตุ
ไปแล้ว
แต่โชคช่วยไว้โดยเพื่อนต่างมิติที่ชื่อว่าวิกกี้ วิกเตอร์ เขาถูกส่งมาแทนที่แจ้และร่วมทำภารกิจพร้อมกับผม
สุดยอดไปเลย
ส่วนฮีโร่บายที่อยู่ในพิภพมีแผนการอันชั่วร้ายรอเวลาที่จะแผลงฤทธิ์ออกมา ในระหว่างนั้นผมก็ได้เจอต้นตอของเสียงประหลาด เสียงที่ว่านั่นคือปีศาจใหญ่ยักษ์ที่อยู่ตรงหน้าผม
นี่มัน
มันคือมีดาว
มีดาวเหรอ
มิตรและศัตรูเก่าที่ผมเคยจัดการไปหลายปีแล้ว กลับมามีชีวิตอีกครั้ง
I woke up on the other side, and all this crazy time, just my dreams. I just want you to tell me, am I out of my mind? I just want you to tell me, 'cause I'm lost and I'm blind.
ไม่ทราบว่าเป็นยังไงบ้างครับท่าน วิญญาณ 999 ดวงที่ผมหามาให้ พอจะ รู้สึกไหมครับ ความรู้สึกนี้มัน เหมือนฉันกลับมา รู้สึกเหมือนเดิมอีกครั้ง ขอบคุณมาก เจฟ ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อย พอจะ ช่วยท่านได้บ้าง <laughs> เอาล่ะ ฉันว่าฉันได้เวลาที่จะ ไปตามสิ่งที่เป็นของฉันคืนมาแล้ว <laughs> แต่ท่านต้องระวังหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเสถียรหรือเปล่า เข้าใจแล้ว <laughs> เฮ้ย เอาล่ะ ยัง ฉันไม่ปล่อยให้แก รอดไปได้ ด้วยพลังนั้นหรอกนะ <laughs> มีดาว เป็นไปไม่ได้ มีดาว ได้ยังไงกัน นี่คุณรู้จักเจ้าปีศาจตนนี้ด้วยเหรอ ปีศาจตนนี้เคยเป็นมิตรกับฉัน แล้วอยู่ๆก็กลายเป็นศัตรู แต่ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่า จะกลับมามีชีวิตอีก มันก็ไม่แปลกหรอกนะ เฮ้ยมาตอนไหนเนี่ย อะไรแล้วตกใจไปได้ ฉันว่าตอนที่ฉันใช้เวทมนต์ยื้อเวลาให้กับดินแดนที่ถูกลืม มันทำให้มีบางสิ่งบางอย่างกระตุ้นทำให้พวกปีศาจเหล่านี้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่มันจะไม่ใช่คนที่แกเคยรู้จักนะ303นั่นหมายความว่า มีดาวที่ผมรู้จักจริงๆคือตายไปแล้ว นี่เป็นแค่ร่างกาย ที่กลับมาตามเวทมนต์ที่คุณ เสกขึ้นมาอย่างนั้นเหรอฮะแอตลาส จะว่าอย่างนั้นก็ได้ และฉันอยากให้แกจัดการยังไงล่ะ303แล้วทำไมต้องจัดการ ด้วยล่ะฮะ เพราะว่ามีอยู่3สิ่งประหลาดที่อยู่ในดินแดนที่ถูกลืม3สิ่งนั้นมีพลังมหาศาลที่เราจะสร้างประตูมิติได้ นั่นหมายความว่า สิ่งเหล่านั้นจะทำให้เราสร้างประตูมิติอย่างเสถียร และพวกเราถึงจะมาได้ยังไงล่ะ อ๋อนั่นคือสาเหตุทำไม แอตลาสถึงพามาได้ทีละคน ถ้าเกิดว่าไม่รวม คุณแล้วใช่ไหม เอาล่ะถ้าอย่างนั้น มีดาว ฉันจะจัดการแก อีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวผมช่วยด้วย มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แล้วแอตลาสล่ะเอ้าเฮ้ยโอ้โห ไปเร็วมากเลย จะชวนสู้ซะหน่อย ไม่ต้องห่วงนะ มีผมก็เอาอยู่แล้ว จ้าวิกเตอร์ มีดาว อภัยฉันด้วยนะ นี่มัน เกิดบ้าอะไรขึ้น นี่เป็นฝีมือของ วิกเตอร์ ทั้งหมดเลยอย่างนั้นเหรอ แล้วยังล่ะ ผู้คนทั้งหมดล่ะ แต่ก็ไม่ใช่ธุระอะไรของเรา ฉันมาเพื่อ พลังของฉัน และฉันก็สัมผัสได้ว่า พลังของฉันอยู่แถวนี้ ถูกต้องไหมเจฟ ฮะ นี่แก นี่แก เฮ้ย วิกเตอร์รออะไรอยู่แล้วเฮ้ย นี่เฮ้ย เฮ้ยกระสุนจะหมดแล้วปืนก็จะพังแล้วด้วย เฮ้ย วิกเตอร์ระวังวิกเตอร์เดี๋ยวมันผลักตกเขานะเฮ้ย ผมไม่กลัวหรอกนะ เฮ้ย เฮ้ยมีดาวเฮ้ยป่าเฮ้ย เฮ้ย ดมยาก่อนเฮ้ยไม่ตายเลยอะ สงสัยไม่ใช่จุดอ่อนของมัน จุดอ่อนเหรอ คุณพอจะรู้จุดอ่อนมันไหมจุดอ่อนเหรอฉันไม่รู้อะแต่ฉันจะลองตี ยิงวิกเตอร์อ๋อ วิกเตอร์โถ่เอ้ยโอ้ยเฮ้ยพามันลงเขาเลยเนี่ยเฮ้ย ฉันจะลองยิงตรงบริเวณตรงหัวดูนะ โถ่ไม่โดนเลยวิกเตอร์เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอเคไหม เฮ้ยบ้าเอ้ยผมว่า เราลงไปข้างล่างก่อนดีกว่า ความคิดดีถ้าเกิดอยู่ที่สูงเดี๋ยว มันตีเราตกเขาตาย ไป เร็วเฮ้ยทางนี้มีดาวทางนี้ ทางนี้ยังไงเราทางนี้ มาเลยมาเลยมาเลย ทางนี้ นี่แหละทางนี้ทางนี้ ทางนี้มีดาวทางนี้ ทางนี้ลงมาเลย เควิกเตอร์ ฉันว่านะ จุดอ่อนมันน่าจะอยู่บนหัวมันนะเมื่อกี้ฉันยิงไปรู้สึกว่ามันเจ็บพอสมควรเลยนะถ้าเกิดว่าฉัน ลากมันลงมาข้างล่างนายขึ้นอยู่ที่สูงแล้วนายก็กระโดด เกาะหัวมันเลย เป็นความคิดที่ดี นั่นแหละเอาละวิกเตอร์เดี๋ยวฉันจะรอไว้ โอเคตรงนี้จังหวะดีแล้ว เฮ้ยวิกเตอร์ เฮ้ยเอาเลย ตายแล้ว วิกเตอร์มันตายแล้ว ไหนล่ะของอะ วิกเตอร์ ไม่เห็นมีเลยอะ เราจัดการมาแล้วไม่เห็นมีเลยวิกเตอร์ ใช่อันนี้หรือเปล่า มันคืออะไรอะ มันคือ สิ่งนี้ หัวเหรอ ใช่ หัวเจ้าตัวประหลาดนั่นแล้วเราจะเอาหัวไปทำอะไรอ่ะ ไม่รู้สิ แอตลาสคงจะให้คำตอบกับเราเองล่ะ นี่แก เป็นตัวอะไรกัน ทำไมถึง มีพลังของฉัน อยู่ในร่างของแก ไม่มีทางหรอกนะ ฉันจะไม่เข้าร่วมกับแกหรอก เอาพลังของฉันคืนมา เฮ้ยเนี่ย ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะเก็บเจ้าหัวนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้น เรามุ่งหน้ากลับไปที่บ้านของเรากันก่อนเถอะ เฮ้ยมันจะอาฮะอาฮะเออเฮ้ออะไรอ่ะ นี่ขอบคุณมากเลยนะวิกเตอร์ ถ้าเกิดว่าไม่ได้นายป่านนี้ฉันคงแย่แน่ๆเลยฉันคงลงมือทำไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอกนะ จิบจอย จิบจอยเหรอมันไม่จิบจอยนะขนาดนั้นนะฉันจะทำไม่ได้เลยอ่ะกระโดดขึ้นไปฟู้แล้วก็ไปตัดหัวมันอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ เฮ้ยฉันก็สงสัยจริงๆว่าหัวนี้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับการตามหาที่แอตลาสได้ให้เราหาไว้ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราก็ได้คำตอบเองล่ะ เฮ้ย นี่แล้วนายไปฝึกอย่างนั้นยังไงอ่ะฮะทำอย่างนั้นยังไงอ่ะ ฉันก็ใช้เวลา ฝึกกับ คนที่เหมือนนายนะ คนที่เหมือนฉันหมายความว่ายังไงอ่ะ นายอีกคนหนึ่ง เลขหมายเลข300มั้ง300เหรอ โอ้ยฉันอยากให้เขาสอนบ้างจังเลยอ่ะ มันก็ใช้เวลาอยู่นะ โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเนอะเฮ้ยเดี๋ยววิกเตอร์ ข้างหน้า เหมือนกับเป็นชาวบ้านเหมือนเดิมแล้วมั้ง เดี๋ยว ไม่ใช่ชาวบ้าน เหมือนเป็น โครงกระดูก พวกนั้นอีกแล้วเหรอ ฮะ นายเคยเจอพวกนี้เหรอ ใช่ ก่อนหน้านาย ฉันเจอ พวกนี้นี่แหละ เอาไงดี วิ่งฝ่าไปเลยไหม เฮ้ยเอ้าลืมไปกระสุนหมด เฮ้ยอ่อนจริงๆเอ้ยอ่อนอะไรเล่า ถ้างั้น วิ่งอ้อมๆแล้วกันนะ หวังว่าคงจะไม่ไปโดนพวกมันน่ะ เดี๋ยวนะพวกมัน เฮ้ย นี่มันใช่แล้ว ตัวที่เราเจอตรง เฮ้ย โอ้ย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 วิกเตอร์ช่วยด้วยวิกเตอร์ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่ โอ้ยตายยากตายเย็นเหลือเกินเฮ้ย วิกเตอร์ทำอะไรอ่ะ เห็นผมทำอะไร จะกอดเหรอ อะไรกอดอะไร เปล่าเปล่าเปล่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอาของก่อนเอาของก่อนเฮ้ยอย่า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 เฮ้ย นี่แน่เฮ้ยเฮ้ยทำไมวิกเตอร์โจมตีแปลกๆวิกเตอร์ มันเป็นท่าทางของผม เฮ้ยนี่เยี่ยมโอ้ยโอ้ยโอ้โถย โอ้วิกเตอร์ใส่วิกเตอร์ใส่เดียวโอ้โหวิกเตอร์โหดมาก วิกเตอร์ท่าทางเหมือนแกจะไปกอดเจ้าไอ้พวกนี้เลยอ่ะ นี่แกบ้าหรือเปล่านี่พูดกับใครแกเออ นี่คุณบ้าหรือเปล่า ไม่ได้บ้าเว้ย เฮ้ย ไปไปรีบกลับเถอะ ฉันสังหรณ์ถึงความอันตรายถ้าเกิดอยู่นานแถวเนี้ยตายแน่นอนโอ้โห ทั้งชาวบ้าน ทั้งโครงกระดูก อ้อมยาวเลย เฮ้ยเวลานี้คิดถึงแจ้เว้ย น่าจะแบบว่าไอ้นี่นะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย ต้องการม้า อยากกลับเร็วไหมล่ะ หมายความว่ายังไงอ่ะ ขึ้นหลังผมสิ ฮะ ได้เหรอ จะดีเหรอ ดีสิ แล้วขึ้นหลังนายช่วยทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวก็รู้เอง เฮป เฮป เฮปขึ้นดีๆเฮปเฮปดีๆก่อดีๆ เฮป เฮป เฮปไม่ต้องไปแล้วเดินนี่แหละ อะไรวะเฮ้ย เฮ้ย เดินก็เดิน เฮ้ยความสะดวกสบายเราไม่เอาหรอกให้มารู้จักทุกทรมานซะบ้าง ไอ้โอ้ทุกทรมานแบบนี้ไม่เอาไอ้บ้าหลอกทำร้ายนี่นะเฮ้ยน่ากลัวจริงๆโอ้วิกเตอร์พร้อมวิ่งไหมพร้อม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปแล้วเว้ยเอ้ยวิ่งแล้วไม่เอาแล้วเฮ้ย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 โอ้โหเต็มข้างทางเลย อะไรกันเนี่ยพวกมันรู้ได้ไงว่าเราอยู่นี่ตอนแรกมีแค่ชาวบ้านนี่ตัวกระดูกอะไรก็มากันเต็มเลยอะวิกเตอร์รีบๆวิ่งมานะ โอ้หายไปเลยแต่อ้าย โอ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้ยอย่าเพิ่งปา โอ้ย โอ้ย วิกเตอร์อยู่ไหมวิกเตอร์อยู่ โอเค เราตรงไปก็น่าจะถึงบ้านแล้ว หวังว่าไอ้เจ้าพวกนั้นคง ไม่อยู่แล้วนะโอ้ยบ้านเรารักรออยู่เโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยนี่นายไม่เหนื่อยเหรอ แค่นี้จิบจิบโอ้ยไก่เรียกไงว่าจิบจิบ นั่นเจี๊ยบเจี๊ยบโอ้ยโอ้ย มันเริ่มแล้ว อยู่ไปนานๆวิกเตอร์เริ่มแผงฤทธิ์นั่นไงบ้านเราเฮ้ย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 เออ ไปวิกเตอร์นั่นบ้านเรา นี่บ้านเหรอใช่บ้านเรา เหมือนไม่ใช่บ้านเลยนะ ทำไมแล้วอย่างน้อยก็ช่วยเรา หนีจากพวกนี้ได้อยู่นะแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ปลอดภัยแล้วทางเข้าอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยนี่ไงเยี่ยม วิกเตอร์ อะไรเนี่ยวิกเตอร์ช่วยด้วย ไหนวิกเตอร์เนี่ย เมื่อกี้เรียกช่วยด้วยอ่ะเปล่าไม่มีอะไรหรอก ไปเข้า เอาละ Welcome to my home วิกเตอร์ วิกเตอร์เข้ามาได้ไม่ต้องห่วงอ้าว วิกเตอร์ วิกเตอร์อ๋อโอ้ยตกใจเข้ามาเข้ามาเข้ามานี่ วิกเตอร์เป็นอะไร ผมสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง อะไรล่ะสัมผัสอะไรล่ะเข้ามาสิเข้ามา สำเร็จ เดี๋ยว ได้มัน ฮะ เลียม นี่แก อีกแล้วเหรอ ครั้งนี้ฉันไม่ปล่อยแกแน่ วิกเตอร์ นี่นายเคยเจอเลียมด้วยเหรอไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ ผมก็ได้สู้กับมันเนี่ยแหละในที่สุดก็เจอตัวการจนได้ ไหนๆก็ไหนๆล่ะ ปิดบัญชีกันเถอะ
มาหาลุงพีได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ I woke up on the other side.